เบิ่งเห็นหน้าแดงแท้
น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนช่วย
สดกระแดงงาม
ช่วยกดติดตามเพจ
พ่อมาเด้เนาะ
มันมีแว่นไอ้
เอาแล้วพ่อมาเฮ็ดงามไว้โอ้หั่นน่ะ
ผู้ติดตามผู้ติดตาม
เออเถอะ เออ ไปหาพ่อดีๆไหมไปไหม ไปนะ ไปกินเบียร์พ่อหน่อยไป ฮะ เฮ็ดงามยังสนะ ไปพาพ่อเบิ่งได้วะไปพาเบิ่งบนนี้ก่อนไป
อีไหว เรื่องฟ้าผ่ากูไม่รู้
เฮ็ดงามๆเดี๋ยวพาพ่อเบิ่ง
เบิร์ดนั่นแหละ แค่เรียนตามบท
มี จะตาย
นี่
ไปได้เจ้าเป็นไก่หอไก่เสียหอนอกเจ้าโสไก่ โสไก่
โซไก่โซไก่
เป็นขอโซนใจบ่ลำมานะแม่น บอดบ่ลำมามานะเดินน้องลามีจะฟ้า ที่ป่ากะป่าป่าดงป่าดงป่าแก่เป็นอีพ่อเอ้แม่บ่อยู่ บ่อยู่อะบ่อยู่บ่อยู่ แล้วเย็บไปหาเป็นสหางควันแล้วมาเถิดเบียดสหาก็จะละเป็นบ่เถินมีน้ำเพลินน้ำเพลินกับต้องข้าเจ้าจะคือ
ตะกี้ตอนงองเหือแล้วนั้นพุ่นเนาะ
แห้ง โจกแห้ง
ตอนงองเหือแล้วนั้นเลย
แห้งก็แห้งอยู่
ม่วนบ่
ไอ้เจ็บไอ้อยู่เศร้าบ่เขา
แหน่นู่นน่ะม่วนเด้
ไอ้ก็อยู่อยู่บ่เขา
โอ้มือตืดถือเลย มันเป็นยังบ่ได้แล้วนี่เพลงน่ะ โอ้ ไอ้คุณโทรศัพท์บ่ได้
เอาฮอบอะไรขึ้นหรอ ใช่เบิด แบบนั้นเลย
แบตไพ่หมด
ใช้มัดไอ้คนไปใช้มัด
แบตไพ่หมดโอ้ นี่กินเบียร์เด้นี่เอาเบียร์มาจะใส่
เอกไปซื้อ
เอ๊ะไปซื้อ โอ้ยบนรถก็นั่งจกปกอยู่หั่น
อยากฟังเพลงนะ
เออมาฟังเพลง ตูม่วนเด้เนาะ
บลินน้ำพ่ออย่างนี้
อืม
เขาไปอุ้มลุงมา
อ่ะไอ้คุณเอาหน่อยเอ๊ะไปอาบน้ำต่อ โอ้นี่จิโร่พี่บักไล่นี่เนี่ย
เลี้ยงว่าไอ้
นี่น่ะจิโร่เมื่อกี้นี่
ไอ้ชมเลย
อืม ไอ้คุณเด้ ไอ้ท่านมีเนี่ย
นี่ชุบตัวนี้
รอดกันนั้นเนาะ
ได้หน่อยดิ เห็นบ่
เอา
น่ะ
เปิดเพลงเราเด้ เพลงไอ้สุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคอยก่อน จะเปิดเพลงเอา
เอา ละ
โอ้เปิดเพลงแล้วก็พายเราแล้ว เอออัดคลิปมาได้แล้ว เปิดเพลงแล้วก็มาได้โอ้ บรรยากาศยามค่ำคืนโอ้บ่แจ้งปานใด มือตื้อๆ พระเอาน้ำบนน้ำนี่
สวัสดีครับทุกคนผมเลหนุ่มดอยนะครับวันนี้ผมก็ขอให้พี่ๆน้องๆ
ปอ เบิ่งเห็นหน้าแดงแท้
เอฟ ซี ทุกคนช่วยผมนะครับช่วยกดติดตามเพจ
สดกระแดงความงาม พ่อมาเด้เนาะ
นะครับเพจ Facebook นะครับชื่อว่า
มันมีแว่นไอ้
เอาแล้วพ่อมาเฮ็ดงามไว้โอ้หั่นน่ะ
เล ผู้ติดตามผู้ติดตามตอนนี้
เอ อเถอะ
ฮักแต่บอกกะบอกว่าน้องติ๊กนี่นั่นแหละ
เออ ไปหาพ่อดีๆไหมไปไหม
นี่คุณ
ไปนะ ไปกินเบียร์พ่อหน่อยไป ฮะ เฮ็ดงามยังสนะไปพาพ่อเบิ่งได้วะไปพาเบิ่งบนนึงก่อนไป
อีไหว เรื่องฟ้าผ่ากูไม่รู้ บ่ได้โง่ดอก
เฮ็ดว่างามเดี๋ยวบอกหาพ่อเบิ่ง
โง่เบิดนั่นแหละแค่เล่นตามบทซื่อ
ฮ่า นอนนี่ อ้าวนอนมันมือเลยไปเท่าเนี่ย นอนมาตอนคืน เออไอ้ ย่องไง แจงบ่ อ้าวคือบ่แจงนะ บ่แจงอ่ะเนาะไอ้ย่องเนาะ เออมันแจงนะมันนี้ เออ
นี่ก็แม่นไอ้บุญนำ
แห่บนน้ำมืดบ่น่ะ
บุญนับหมด
เออ โอ้สลีแต่งตัวนี่
เออ
เออแม่งเมา
อ้าวรอดดิเว้ย
ตักเอาแล้วอีแก้วกินแล้วนะอีแก้ว
ยัง บอกกิน
เย็น
เมื่อย
เมื่อยเนาะ
งาน นอน
เมื่อยเนาะ
ป้าดึงสุดงามแท้เว้ย เมื่อแรกนี้ทึกทึกนั้นแล้วม่านแล้วเนี่ย
เมื่อยเนาะบนรอดเอ้ย
แต่ถ้าแล้วเอาเสียงคืนเสียงร้อยก็
อืม
ถ้าแล้วดีบ่เม็ดนะ
อืม
เดี๋ยวบ่ขึ้นบ่ได้บ่ฮู้อันนั้นงามอันนั้นบ่งามนะ
อืมก็งามมันว่ะ
ไปเลือกเอาเครื่องหันปักไก่ไล่พื้น
มึงกันหนึ่งเรื่องเขา
เออเมื่อเราไปเลือกเอา
มือไปแล้วเอาเอาเอาบ่ได้เอา
โอ้
นุ่งผู้เดียว
เออฟ้า
ผุนเยอะแล้วก็บ่คัก
เออบ่เยอะ
อ๋อไปเท่ามีพุ่นน่ะส่งอยู่ แต่แค่ฉะนั้นได้ซ่องเหือนได้ซ่องลัง แล้วก็โบแจ้งเขาไล่เริ่มตาเนาะ
โดย
พอดีแล้ว นับมึงดูจากลังเอ็ก
สาลัง
อ่า นับอีดีมึงดู
เพราะว่าในหนึ่ง
หาหาลังหนึ่ง
หนึ่ง
นี่
หนึ่งสอง
หลัง อืมหก
ในนี่ห้าหลัง
ลัง
แม่น
หาลังเอาทึกเออ อีว่าซ้ำลังอีไปทึกแน่
ฝรั่งสามลัง
นี่ห้าหลังหมดนี่
อืม
เพราะว่าสองหลังก่อน
แม่แน่
อายงนับมึงดูจากลัง
อันนี้ก็ห้าหลัง
อายงนับเป็นบ่
บัว เดี๋ยวนอนมัน
เด้อ
นี่เนี่ย
ไอพ่นไอ้ล็อกไม้กันเด้อ
ว้าย
เด้อน้อยรับน้ำตกเด้อ
เขามากินอันนี้กับปะก็จะกินอันนี้เนาะทุกคน โอ้ มักเงียว
บ่มีรถน้ำมัน
ทางฟังไทยเอิ้นมักมันยังไงเนี่ย เอิ้นมักเงียวเอิ้นคือกันบ่เนาะ
เพลงบ่มีรถน้ำมัน
นอมเมนเนี่ยเนาะ ไอ้ที่ห้องนัง
อืม
ให้น้ำกัน
เพลงบ่มีรถน้ำมัน
อันเพลงอันนั้นเนี่ยก็อันไอ้มักเมียเข้านาไอ้บนนำนะ อันพวกน้องไปถ่ายคลิปตอนอยู่เฮือนพ่อบ้านนะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลย
เรื่องไอ้สอกให้ ได้เห็นแล้วบ่
เอาฮือไอชอกฮือ
ไม่เห็นละเด้อ้าย
เห็นแล้วเนี่ย เออ แต่นี่เนี่ย ไอ้นู่นเนี่ยแสดงนะ
บ่เส้นทางเดินหัวใจ
<laughs>
เจ้าของได้แต่แอบ
บ่มีรถน้ำมัน
เป็นเจ้าของพอน้องเป็นเมียคนอื่น ทุกทีจากฟืนคืนไฟลาที่กันนา
เด้บ่มีรถน้ำมันจับ
อืม
นรกถามหาหูดี
ดูดไป เอ็ก
ยอมขึ้นต้นงิ้วยอมตกนรกเวทีจะขอเฮ็ดตามหน้าที่ที่ใจดวงนี้ต้องการ ทรมานบ่มีบทสนของคนใจเน่า
อายงเต้นไหมอายงห้องเพลง
บ่ได้ใจเอ่ย
อายง
อย่าไป
ยง
มันเป็นของเขา
เต้นบ่รู้อ่ะ
อย่าไปเมาแนวมันบ่ดีพอที่ใจ
ไว้เขาแว่นแน่นอน
อ่าได้เห็นว่าแต่งตัวงามได้เห็นเพื่อมาเห็นตัวงามได้ เออแม่แม่นะ
ตัวถอนใจจากเจ้า
แอบมักเมียเขาไปบ่ได้
อ้าวปิดชินี่นู่
ยังมาปิดน้องเปลือกไฟแล้วน้องมาแจ้งแล้วเด้เออน้องสิแต่งหน้า เปลือกแบตแล้วเออกันเปิดไฟไว้นะ
เลยไปที่เดลา
เพลงบนนำ
ครอบครัวใหญ่เกินสักนา
ว่ากินเหล้ากินเหล้าฮะเยี่ย
เป็นไปได้ ไปได้
อัน
ไปได้ไปได้จะขอใจ
เราบ่มีมันเอาหมดแต่น่ะ
เจ้าประคองประคับประคองบ่ให้มองเศร้า
เขาเอาที่วัดเนี่ย มืออื่นเนี่ย มือหนึ่งก็ไปเอามืออื่น
แอบมัก เมียเขา
โอ้
ขอลา
มันนี่อบอุ่นดีมั้ยเนี่ย
แล้ว
ว่าแม่มานี่นี่ นี่ก่อน นี่ไปเอาตัวเมื่อเอาว่า
มีฮอดคนเดียวอยู่คนแจ้งว่า ไอ้ผู้เดียวเอาพวกบักพี่ อยากว่า สักโคแม่เอก
ต้องถอนตัวถอนใจจากเจ้า
เออไฟหมดละ
แอบมักเมียเขาแต่เป็นบ่ได้
ไม่ให้นุ่งี
อีหล
ดับแล้วมันเลย
ผิดทางกฎหมายผิดทางฮีตของประเพณี
หมดแล้วดับมัน ดับแล้วหมด
ต้องทำความดีเพื่อ
น่ะ
อ๋อแต่ง
ที่เขาเอ่
เบิ่งงามบ่ เอ
ย
องามแท้
ไปเลยไปดีเด้อ
เราติดตามได้ยิงแล้ว
ล่ะ ไปเลยไปดีเด้อล่ะมีสุขล้นฟ้ากับครอบครัวใหญ่
ติ๊กเอ็ดผู้งามเด้เพื่อเพิ่นมาเฮ็ดงามไปเออติ๊กอะ
ไปได้โอ้ยไปได้ไปได้จะขอใจเจ้า
นน นน
ประคับ
เมียงามบ่บ่เนี่ย
บ่ให้มองเศร้า
ฮะ เมียผู้งามบ่
เมีย
เอาบ่เรียกบ่เมียเด้อเว้ย
ขอลา
เรียกเมียได้แม่
แล้ว
ยังบ่เรียกบ่เมียเด้ บ่เรียกบ่สมาร์ทครับ มื้อแลงไปนอนไอ้บุญรอดเด้อ ไอ้ติ๊ก ไอ้หนุ่ยไปนอนไอ้บุญรอดเนี่ย บ่ เอ้ามันยังปักกุน เอ้าอันนี้ ปักกุนนี่
ยังไอ้แก้ว
บ่ได้ว่าหยัง
บุ วันนี้สติ๊กมาเนี่ยสติ๊กลองดู
นะ
บงวน
เออเพลงสติ๊กเด้นี่นะ
แล้วยังบ่ม่วนน่ะมาล่ำเจ้าบ่คืนนี้นะล่ำนะเอาล่ำเม่งล่ำหนึ่งก่อนหนึ่ง
เออสติ๊กสิฮ้องเพลงแล้ว
ล่ำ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 ก่อนหนึ่ง
ตะกี้เรามาของดีฮ้องแล้วเนาะ
ลำเนี่ย
บ่
ลำเนี่ยชื่อเอามาของซ้าย
เราน่ะมากองไฟซ้ายเด้ตะกี้นะ ลำจางกองไฟซ้ายเนาะ
เอาไปใส่บันไดหอง
เออฟังเบิ่งน้ำม่วนก็ติ๊กฮองนะ
เอาแบบเขามีนี่นะ
เออ
เออบัดมาสุนะซื้อให้
เออเลื่อนไปนึงก่อน
อ่ะไอ้ล่ำเราไอ้ไปซื้อมาให้บัดนี้นะ
ใกล้ละติ
เออบ่ไกลเด้อ
ตังโฮ
อันนั้นแป้งก็ได้อันนี้คือ
เออเลื่อนไปติ๊กนึง
มาเห็นให้นี่ก็เป็น
เธอใจว่า
เออนี่
เกิดบ่เกิดเจลาเพราะว่าก็เดินใส่เป็นแม่ เด้อสาวเป็นอายมีผู้ชายจะตายจะไตได้สาวเป็นไก่งอไก่เสหอนอกเก้าโสไก่
นี่
โสไก่โสไก่โสไก่สุดท้ายนะเป็นพอโซนใจบ่ลำมานะแม่นมาบอดบ่ลำมานะเด้อน้องลามีจะฟ้าที่ป่ากะป่าป่าดงป่าดงป่าแก่เป็นอีพ่ออีแม่บ่อยู่
โซไก่โซไก่
บ่อยู่อะบ่อยู่บ่อยู่ แล้วเย็บไปหาเป็นสหางควันแล้วมาเหิน
เออ
เบียสหาก็จะละเป็นบ่เหินมีน้ำเพลินน้ำเพลินกับเพิ่นต้องข้าเจ้าจะคือใส่พอเฮอก็จะฝนตกแห้ง
นะ ตะกี้ตอนงองเหือนแล้วนั้นพุ่นเนาะ
ตกแห้งตกแห้งตกแห้งก็แห้งอยู่กินบ่อายเจ็บอายอยู่เศร้าบ่เขา
ตอนงองเหือนแล้วนั้นเลย ม่วนบ่ แหน่นู่นนะม่วนเลย
เจ้าอายก็อยู่อยู่บ่เขา
โอ้ยนักของเส้นทองอยู่นี่เนี่ย
อ้าวกันยาวเกียน
นะนะเด่น ฟังเพลงเก่าเมื่อกี้ดู อัน สลียักฟังอยู่เด้ อันเก่าเมื่อกี้นะ
บ่เขามีนมาเขา
เออ
บ่เขาก็อยู่สักพี่ก็อยู่ฝั่งนั้นเสาก็หันและสู่บ่ห่าง
ฮะ
บ่ห่างอะพ่อห่างแม่ห่างก็อยู่
ว่างว่าง
เด้อสภาพเป็นเจ้าว่า
เออเดี๋ยวนักของเส้นทองเนี่ย
อยู่สังไหวเป็นเจ้าไว้ก็ซาเป็นบ่อายจะเป็นเจ้าไว้ก็โซเป็นบ่อายแม่นก็
ป้าวันนี้เห็นหน้าแดงเห็นแดงเนี่ยเบิ่งไง
เห็นหน้าเนื้อข้างคน
งามได้เบิ่งไง
โซ ไก่สักหัวละก็เป็นสู่เสื้อ สู่เสยอายุเสยอยู่เสยก็เสยกินเดือสหามเป็นบ่ดามันแม่นเดืออาย
ว่าอย่าง
เป็นบ่ลำเด้อสร้างมาอายก็โซจังอายก็อยู่บ่
ไปได้หรอไปได้หรอ
เด้อจังอายก็อยู่น้องสา
ใส่ว่าบ่ใส่ใส่เสื้อเนาะใส่ไหน
ย
แหน
โอ้โถนี่เนาะ
เอาเพลงบนฮักเศร้าตองเรื่อง
เบิดแล้ว โอ้ ยเบิดแล้วพี่น้องม่วนบ่ม่วนบ่เนาะโอ้ย
โอ้
<laughs>
ได้ฟังไปบนหูได้เนี่ยบ่ได้ฟังจากเทื่อเด้ ต้องได้ฟังมา
คักเนาะ
เออ
เนาะ
โอ้ผมยาวงามคักก่อนนั่นน่ะ
ได้ฟังกับคอมเมนต์เข้ามาว่าสติกม่วนบ่เดี๋ยวจะแต่งเพลงเฉพาะให้
อืม
พลาสติกไปออกอัลบั้มเนาะ อาจจะเช่นเชฟไม่ดีเลยแล้วบอก เพลงกันก็ได้ที่จะเอาลำได้
ค่ะได้เชียร์กองไปซ้ายหนึ่งกับยังเกาะตังหู้ได้สุดนั้น
เออเขียนเป็นไหนเท่าท่งเลยนะเนาะเก่งแล้วเนาะเห็นให้นี่ก็เป็นอันนี้นะ
มีอายจะพาเป็นคนแต่อายจะพาจะคนแต่หากแต่หอนลายสัก
อ่า
อยู่อยู่แล้วนอนกัน
นี้ นอกนี้จะหากจะโหจะคู่ห้องซา เบ็ดยังกะโตรอกมาเบ็ดยังกะโตรอมากะคนจากมากะเสือหักโสนี
เจ้า ตก
โจแม่เป็นแต่หา บ่ลำบ่เฮือใจว่า
เออได้ละเข้าใจเนาะ
บ่เฮือบ่เฮือเจลาบ่ว่าบ่เด้อใส่เป็นแม่เด้ออายเก็บจะว่าเด้อสาวเป็นอายมีผู้ชาย
กินแล้วแหละเพื่อเป็นเรา อ่า
จะตายจะไปได้สาวเป็นไข่งอไเสหอนักฟังโศไก่ โศไก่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 นะเป็นพอโซนใจบ่ลำมานะแม่น
<laughs>
บอดบ่ลำมามานะเดินน้องลานี่จะว่าที่ป่ากะป่าป่าดงป่าดงป่าแก่
มาเด้อ
แม่บ่อยู่บ่อยู่อะบ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่แล้วเย็บไปหา
รอข้อไม่รอดอ่ะ
จะห่างควันแล้วบ่เถินเบียสหาก็จะละเป็นบ่เถิน
น่ะรอเฮ็ดเอา เออ
มีน้ำเพลินน้ำเพลินก็เพลินต้องข้าเจ้าจะเพลใส่ผ้าเฮอก็จะขนตกแห้ง ตกแห้งก็ตกแห้งตกแห้งก็แห้งอยู่กินบ่อายเจ็บอายอยู่เศร้าบ่เขาเจ็บอายก็อยู่อยู่
นะม่วนบ่สติ
มินบ่เขา บ่เขาก็อยู่จังพี่ก็อยู่ปากนั้นเขาก็หันและจะสู่บ่ห่าง
น้องฮักก็ขึ้น ตอนนั้นน้องไปทราบแล้วตอนนั้น
อยู่หั่นแน่
บ่ห่างพ่อห่างแม่ห่างก็อยู่กิน
น้องฮัก ก็บอกกัน
น้อง
เดือสภา
ผมน้องขึ้นไปอยู่มึงหินนอนเทิงเนาะ
เป็นเจ้าว่า หาก็อยู่สวัย
เออ
ต้นไอไปรับกันนะเออ
เป็นยาไกก็ซาเป็น
ไปกันเหมือนเฮาไปแต่เฮือไปเลยนะ
เป็นเจ้าไว้ก็โซเป็นวาย
เออ
เห็นใจ
ก็ไปหมด
น้องไอเห็นหน้าเด้อข้างคนเนื้อสัวไก่สักหัวแล้วก็เป็นสุเสือ สุเสยอายุเสยอยู่เสยก็เสยกินเด้อสหามเป็นประดามมันแม่นเด้อ เป็นบ่ลำและเด้อสาวหัวอายก็โสดจังอายก็อยู่ก่อนเด้อจังอายก็อยู่น้องสาย
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องม่วนบ่ม่วนบ่เนาะ
ห้องที่บอกเพลงเก่าเนี่ยชื่อบ่เพลงนี้นะ
ได้ฟังเป็นบุญหู้ได้เนี่ยบ่ได้ฟังจากเทื่อเด
ป้าที่เฮ็ดสิงามเลยวะเนี่ยเบิ่งแม่
้ ต้องได้ฟังมาเนาะ
ป้ามีความงามเออ
ฟ้ามันงามเลย
ได้ฟังกับคอมเมนต์เข้ามาว่าสติ๊กม่วนบ่เดี๋ยวจะแต่งเพลงเฉพาะให้ เอาสติ๊กไปออกอัลบั้มเนาะ
เอาพุ่นน่ะโอ
อาจจะเซ็นเซฟไปดีเลย
้
มีตายจะตายจะไปได้เจ้าเป็นไก่หอไก่เสียหอนอกเก้าสู่ไก่
กันแต่คลิปนี้คลิปนี้มาแล้วว่าเขาติดตามสติ๊กดีนะจะซ้ำเรามาห้องในต่อมาห้องอยู่
สู่ไก่สู่ไก่สู่ไก่สุดท้ายนะเป็นพอโซนใจบ่ลำมานะแม่น
อุ้ยอันอีกอยู่สักก็
บอดบ่ลำมามานะเด้อน้องลา
อยู่บุญกับเขาอีกบ้านหนึงเนี่ย
นี่จะว่า
อืม
ที่ป่ากะป่าป่าดงป่าดงป่าแก่เป็นอีพ่อ
โอเค
อีแม่อยู่
อีแม่บ่อยู่
บ่อยู่
บ่อยู่อะบ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่แล้วเจ็บไปหา
ไอ้บอยู่บออยู่ ป้านี่ว่าแต่งตัวเซ็กซี่แท้
จะห่างคนแล้ว
สลีน่ะ
เป็นยังวะเดี๋ยว
แล้วสติ๊กน่ะ
สหาก็จะละเป็น
ว้า
มีน้ำเพลิ น
ทางสติ๊กสลีนะมื้อนี้นะ
น้ำเพลินก็เพลินต้อง
เออ
สลีก็เฮ็ดเซ็กซี่งาม
ข้าเจ้าจะเพอ
อ
แม่นบ่
ใส่พ่อเฮอก็จะข่นตกแห้ง
าโธ่
สติ๊กก็เป็นดีใจพวกหมานี่นะ
ตกแห้งตกแห้งตกแห้งก็แห้งอยู่กินบ่อาย
งามบ่นุ่น เอายังบ่เว้าก็คือ
อายอยู่เศร้าบ่
งามบ่
ยังเคลื่อนๆอายอยู่
บ่อายเมียเฮา
มีเฮาอายยัง
เฮ้ย โทรศัพท์ดัง ไอ้เจ้าได้กินข้าวได้เด้อ
เออบ่เป็นหยัง โอ้ม่วนเนาะ
โซไก่โอโซไก่โซไก่ ป่าดงอีพ่ออีแม่บ่อยู่
ป่าดงปลาแก้อีพ่อ
ป่าดงปลาแก่อีพ่ออีแม่บ่อยู่
น่ามานะเห็นบ่เอ่อสีผมงามกว่าเก่าว่าจังเนาะนี่ผมยาวหลายเนาะติ๊กเนาะ ยาวหลายเติบบ่เนาะ มาสิเฮ็ดคือเก่ามาอีกซัมซารีแล้วนี่ก็จงซัมซารีแห่งงามโอ้นี่ อ่า งามอ้อยๆแล้ว
นายสิเปิดเพลงแห่ก่อ
ฮะ
เปิดเพลงแห่ก่อ
เปิดเพลงแท้ปะอ้าวเดี๋ยวสนะ คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนทุกคนเพิ่นสิเปิดเพลงแท้แล้วบัดนี้ <laughs> เปิดเพลงนั้นบ่แล้วเด้อ้าวลากันไป บ๊ายบายเด้ไอ้รอด ยังก็โอ้ย เอ่อปิดจบข่าวอ่ะก็บ๊ายบายดูลูกอ่ะ
บ๊ายบาย
เออ